ค่ะ คณะเรียนคณะกรรมการ ค่ะเรียนคณะกรรมการจัดการแข่งขัน กีฬาสีต้านยาเสพติด บุคลากร นักเรียนของศูนย์การเรียนปัญญาภิวัฒน์กรุงเทพ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติและก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาสีต้านภัยยาเสพติดในวันนี้ ขอแสดงความชื่นชมยินดีและขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมแรงร่วมใจกันจัดการแข่งขันในครั้งนี้ขึ้น เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนโดยเฉพาะนักเรียนที่อายุตั้งแต่ 5 ถึง 20 ปี ซึ่งถือว่าเป็นวัยที่อยากรู้อยากลอง และเป็นกลุ่มที่กำลังค้นหาตัวเองในโลกกว้าง ที่อาจจะมีโอกาสเข้าไปมีส่วนข้องยาเสพติดในหลายรูปแบบ ซึ่งจะนำไปสู่ปัญหาต่างๆมากมาย ซึ่งสังคมตอนนี้กำลังเร่งแก้ไขปัญหาอยู่นั่นเอง ภาครัฐและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาให้ความสำคัญต่อเยาวชนในยุคปัจจุบัน ให้มีสติใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และห่างไกลจากยาเสพติดได้มากที่สุด เป็นที่ทราบกันโดยทั่วไปว่านักเรียนของศูนย์การเรียน ปัญญาภิวัฒน์นอกจากจะมีพื้นฐานด้านความรู้แล้ว มีทักษะเฉพาะด้านในงานด้านบริการ งานด้านธุรกิจค้าปลีก ผ่านการฝึกประสบการณ์จริงที่สถานประกอบการ ซึ่งถือว่าเป็นผู้มีความพร้อมมาก เมื่อเทียบกับเยาวชนในวัยเดียวกัน แต่อย่างไรก็ตามความพร้อมจะสมบูรณ์ก็ขึ้นอยู่กับองค์ประกอบต่างๆ ซึ่งกีฬาก็เป็นที่ยอมรับว่าเป็นสิ่งที่จะช่วยส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาขึ้น ทั้งผู้ที่เล่นกีฬา ทั้งทางด้านร่างกาย จิตใจ และก็ด้านสังคม และในวันนี้ท่านทั้งหลายได้ดำเนินการมาถูกทาง สมกับประโยคที่ในเพลงกราวกีฬาว่า กีฬาเป็นยาวิเศษแก้กองกิเลสทำคนให้เป็นคน คนจะเป็นคนโดยสมบูรณ์ก็จะต้องมีสุขภาพดีทั้งกายและใจ สร้างความสามัคคี มีน้ำใจนักกีฬารู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย ห่างไกลจากพิษภัยยาเสพติด พร้อมเป็นตัวอย่างให้แก่เยาวชนคนอื่นได้ด้วย บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเปิดการกิจกรรมการแข่งขันกีฬาสีต้านภัยยาเสพติดณ บัดนี้ค่ะ
ค่ะกราบขอบพระคุณท่านประธานในพิธีนะคะ เดี๋ยวลำดับต่อไป